ธรรมเมืองอัมพรอนุสรณ์ศรีเมืองใหม่ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องผ่านเลนครับ วันนี้อยู่ที่ จังหวัดอุบลนะครับ กับบรรยากาศงานแห่เทียนพรรษาครับ มาชม บรรยากาศสวยๆในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาบนสแตนทั้งสองฝั่ง เต็มทุกพื้นที่ครับ รวมถึงด้านหน้าและก็ด้านหลังของถนนนะครับ มีนักท่องเที่ยวมารอกันเต็มเลย บรรยากาศ จะงดงามขนาดไหน สวยงามขนาดไหน เราไปชมฟ้อนสวยๆกันครับ
และขบวนต้นเทียนกำลังเคลื่อนไปครับเป็นต้นเทียนจากอำเภอศรีเมืองใหม่ ต่อด้วยขบวน ขบวนสาวสวยจากอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ สาวสวยจะขึ้นประกาศอำเภอศรีเมืองใหม่มามากๆเลยครับ ประกวดหาครับประกาศด้วย และ
ส่วนท้ายติดพิมพ์ลายเป็น เทพบุตรโพธิสัตว์ที่ลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นี่คือรายละเอียดของต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็ก จากอำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ This candle procession is a small imprinted candle from Si Muang Mai District. The artisan created and displayed about the Lightning Garuda Buddha. By the front of the five imprinted Nagas, following by the great Garuda and Venerable Grandfather Phra Bhuridatta. He was the famous Buddha instructor and here is the next great Buddha of the
และขบวนต้นเทียนครั้งต่อมาครับต้นเทียนจากเทศบาลตำบลเทพวงศาและวัดบุญชู นำทีมโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทพวงศาครับท่านดรอลงกตแสวงสุขครับ และท่าน
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ริมแม่น้ำโขงนะครับใครที่ไปเที่ยวชมเขมราฐนะครับก็เชิญนะครับตลาดท่าหินของเทศบาลเทพวงศานะครับ มีตลาดท่าหินของ มี เทศกาลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทง ไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษา ไม่ว่าจะเป็นงาน แห่เทียนนะครับเขมราฐที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องถนนคนเดินนะครับ วันนี้วันนี้มีถนนคนเดินด้วยนะนะครับ มาที่นี่เสร็จแล้วตอนเย็นอาจจะมาที่ถนนคนเดินต่อได้นะครับ นี่คือขบวนเทียนจากเทศบาลตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐครับ
เป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะคะ ด้านหน้าเป็นองค์พญาลิงชูดอกบัว ถัดมาเป็นเทพ